โอ้
Ach, hier ist eine rote.
พบกัน สวัสดีครับ ขุดมันฝรั่งชมสวนกันจ้ะ เอาไม่เสร็จหมด ไม่ให้ดูเลยเนาะ โอ้ สมสีเกลียวลูกคุกอิงป่ะ <laughs> คุก ไม่เหมือนหัว <laughs> เหมือนหัวขิงเลย <laughs> เดี๋ยวดูลุงขุดมันฝรั่งนิดหนึ่ง โอ้ ลุงไม่ให้ดูด้วย <laughs> หัวใหญ่เนาะ ยังไม่แห้งเลย ดินยังไม่แห้งเลย ฝนตกดินไม่แห้ง หัวใหญ่เนาะ หัวใหญ่ หัวใหญ่ เดี๋ยวพาไปดูดอกไม้จ้ะ ดูลุงขุดแป๊บหนึ่ง
Okay.
Was? Hat Kartoffeln?
Ja, aber ist ja andere Staude. Reicht.
ห้าแถว ห้าแถว
Morgen soll auch schön sein.
ดินยังเปียกอยู่เลย
Oder?
เอ้ย
Ach komm, ich mach da hinten noch welche.
เอ้ยตรงนั้นที่ขุดมามันเป็นสีแดงเนาะ เดี๋ยวพาดูสวนแป๊บหนึ่งจ้ะ นี่มันหนาวแล้วกลางคืน ดอกบานเย็นสีเหลือง มันใบร่วงแล้ว มันเริ่มร่วงแล้วเนาะ แตงก็ไม่ออกลูกดอกแตงระเบิด มันหนาวมาแล้วเนาะเนี่ย ฮะ ลุงอยากอวดอีกแกะ <laughs> ไหน โอ้ ฟีนนะ แต่ว่าลูกน้อย ไม่สนุกหรอกลุงขุดไปถอนหญ้าไป <laughs> ถ้าเป็นโอลิโอลิขุดโอลิเอาแต่ลูก เอาแต่หัวมัน นะ เดี๋ยวพาไปดูดอกไม้ตรงนู้น ไปดูสวนกันจ้ะ มีห้าแถวเนาะเดี๋ยวขุด นี่ดอกไม้อันนี้ฉันย้ายละสวยเนาะ มีดอกอยู่ นะ มีปุ่มหนึ่ง ตรงนี้ทำความสะอาดแล้ว ต้นเนี่ย ต้นน้ำเนี่ย กูสเบอรี่โอ้เสียงแมลงกินดอกไม้ <laughs> แมลงชอบ นะ โอ้ย หนาวแล้วบานไม่กี่ดอกต้องเก็บเข้าบ้านอีกแล้วเนาะ มันยัง2 ปีแล้วมันก็ยังไม่รู้อากาศเลยเนาะมันยังไม่ ปรับอากาศ หนาวเลยเนาะ มันบานตอนค่ำจ้ะมันก็เลยฮุบๆกันอย่างงี้เนาะรอมันหน่อย รอมันหน่อย โอ้ลุงขุดใหญ่เลยสนุกเนาะ นี่ หัวบีทรูทจ้ะ เนาะ เดือนหน้าค่อยขุดนี่แครอทจ้ะ แครอทมันปลูกติดกันโพดเนาะ เนาะ สองแถว อันนี้หัวไชเท้าแดง ว่าจะเอาไว้เอาเม็ดเม็ดไม่ออกซ้ำ <laughs> ตรงนี้ดอกไม้ ดอก ซ่อนกลิ่นฝรั่งเนาะมันหันหน้าไปหาแดดกันเนาะดอกมันเนาะ มันจะเห็นแต่ข้างหลังมัน <laughs> เนาะ ดอกทานตะวันเห็นไหมดอกใหญ่ใหญ่ มีดอกเดียว <laughs> สตรอเบอรี่กำลังจะใหญ่จ้ะเนาะ เดี๋ยวพาดูสวนนิดหนึ่งจ้ะ ชมสวนหลังบ้านกัน นี่ นี่ มะเขือเทศกับแตงกวา ไม่ค่อยสวยเลยจ้ะ ใบมันดำ จักมันเป็นไรใบมันดำ เนาะมะเขือเทศฉันเพิ่งเก็บจ้ะ มะเขือเทศสีเหลือง ปีนี้ฉันปลูกสีเหลืองหลาย มามันดำจ้ะมันทำไมมันดำไม่รู้ ใบก็ดำลูกก็ดำนี่นะมันต้องล้างจ้ะเวลากินเนาะมันในนี่มันไปโดนฝนนะแล้วคันนี่เพลี้ยมันลงใบเนาะนี่เพลี้ยขาวๆนี่จ้ะ พริกฉัน พริกรวมจ้ะ <laughs> กระชายกับขิง นี่ สีนี่จะหมดลูกแล้วนี่เนาะ แตงกวาก็ไม่ดกปีนี้ พาไปดูแอปเปิ้ล ลุงสนุกใหญ่เลย ลุงขุดมันฝรั่ง <laughs> ดินมันไม่แห้ง เปียกอยู่เลย ฝนมันตกทุกวันเนาะ แอปเปิ้ลก็หล่นจะหมดแล้วจ้ะ ดูผักแมวฉันดู ยิ่งเด็ดยิ่งรัดจ้ะ ผักแมวนู่น ฝักแมว เขาเรียกฝักแมวเนาะ เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรนะ อีกอย่างหนึ่ง ฝักแมว อีกอย่างหนึ่งเรียกอะไร มะละหวานเนาะ โอ้ ฝนตกด้วยพี่น้อง ไม่สวยเลยเนาะ เน่าๆ เนาะ เน่าขึ้นรา ก็ดูแอปเปิลแล้วก็พอละจ้ะ เนาะ โหระพาฉันก็ออกดอกด้วย <laughs> เอาไว้เอาเม็ดว่ะ จักกี่ได้เม็ดไปดูเนาะ โอ้ย ตอนแรกหาว่าซื้อเขาแพง ที่ไหนได้ดู มาปลูกแล้วคุ้มจ้ะ หลายๆ ตรงนู้นอีกปุ่มหนึ่งเนาะ ตรงผักแมวนู่นเนาะ นี่ก็เอาไว้เอาเม็ดจ้ะ หัวไอ้เรดดิสจ้ะ ฉันเอาไว้เอาเม็ด มีสองสีตรงนี้เนาะ สีขาวกับสีชมพู เห็นไหมนี่ นี่เม็ดมันนี่ เอาไว้เอาเม็ดจ้ะ มันแพง <laughs> เนาะ โอ้ แอปเปิ้ลหล่นจนจะหมดต้นแล้วจ้ะ ลุงจะเอาไปแลกน้ำ มันเน่าแบบว่า มันกินเจาะตูดทุกลูกเลยจ้ะ แมง ดก ดกทั้งสองต้นเลยจ้ะ หล่นไปครึ่งต้นแล้วก็ยังอยู่หลายอยู่เนาะ <laughs> ลุงเก็บทุกวันใต้ต้น มีแต่เน่าเลยน่ะ ส่องไปน่ะเห็นทั้งตูดแบบ นี่รอยหนอนเจาะ ได้จักหน่อยก็เอาเนาะ ไหนจะโดนลูกเห็บไม่สวยเลย ยังมาโดนหนอนกินอีกเนาะ <laughs> โอเคจ้า พาดูสวนนิดนึง ไม่ค่อยได้ลงคลิปเนาะ ที่ลูกแดงๆ ดกๆ นะ มีแต่ตูดเน่านะพี่น้อง ไปแล้ว พาชมสวนนิดหนึ่ง ขอบคุณหลายๆ จ้ะ มาชมด้วยกันเนาะ ไม่ได้ลงคลิปให้ดูเลยจ้ะ ไม่มีคลิปลง ไม่รู้จะลงคลิปอะไรดี <laughs> เนาะ ไม่ค่อยมีคนดูเลยจ้ะ จ้า เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปจ้ะ สวัสดีจ้า